เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผม WangZiJao ในเกม Delta Force เนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะมาแก้เผ็ดสำหรับคนที่แบบว่าบอกว่าเอ้ยผมตั้งค่าไม่ดีอะไรนะครับตามคอมเมนต์พวกนี้เลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับคอมเมนต์จริงๆก็คือวิธีนั่นนะเป็นวิธีสำหรับคนที่จอไม่ได้สูงมากนะครับผมเพราะว่าของผมเนี่ยทุกคนดูนะตอนนี้ผมแบ่งจอเป็น2จอนะครับคือตอนนี้เนี่ยของผมคือ 48 เฟรมนะครับคือน้อยมากๆเลยใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำยังไงให้มันเป็น100เฟรมนะครับทำไมเฟรมผมถึงน้อยนะครับเพราะว่านี่นะครับทุกคนดู ผมตั้งเป็นปกติเนี่ยผมจะตั้งเป็น ball window นะครับเพราะว่าสลับจอบ่อยนะครับผมสำหรับคนที่ใช้จอไม่ได้แบบ 2K เหมือนผมนะครับก็คือ Full HD HD พวกนี้ประมาณนี้ครับคือส่วนสามารถตั้งไอ้เจ้านี้ได้เลยครับน่าจะไม่ lag แต่ถ้าเกิดว่า lag ให้เปลี่ยนเป็น Full Screen นะครับผม วิธีนี้ต้องใช้ Full Screen เท่านั้นนะครับผม แล้วก็ส่วนการตั้งค่าเนี่ยทุกคนก็ไปตั้งค่าตามคลิปที่เจอกันได้เลยนะครับผม เราก็ทำการที่แบบว่าตั้งอย่างนี้นะครับเปลี่ยนเป็น low หมดเลย Delta Force ทุกคนไม่ควรที่จะตั้งเพิ่มกราฟิกเป็นHigh พวกนี้นะครับ Ultimate มันไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมทำให้เรายิงกากลงด้วยง่ายๆ ก็คือวิสัยทัศน์น้อยลง วิธีนี้นะครับคือให้เราตั้งเป็น Full Screen หลังจากนั้นเนี่ย ดู FPS อีกครั้งหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ 47 นะครับ 49ให้เรามาที่ Setting มากราฟิกตั้งเป็น Full Screen เรียบร้อยสมมติ Resolution นะครับผมให้เราเปลี่ยนสมมติผมลองลดลงดูนะ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 64 นะครับนี่ไงแต่ว่าความแตกต่างคือภาพมันจะ drop ลงนะครับแล้วก็ถ้าผมปรับลงอีกใช่ไหมทุกคนดูนะก็คือตอนนี้เนี่ยคือผมเท่านี้นะเดี๋ยวผมลองปรับต่ำดูครับผมเป็นตอนนี้เนี่ยจอก็น่าจะไม่ค่อยดีนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะ ตั้งเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะปรับต่ำลงเป็นที่ 1920 1080 ตามจอของทุกคนนะครับผมเดี๋ยวผมลองตั้งดูนะฮะตอนนี้เนี่ย FPS คือเท่าไหร่ครับ100 ใช่ไหมแต่เพิ่มเติมคือภาพมันจะแย่ลงหน่อยนะครับมันจะแตกๆหน่อยนะครับนี่เห็นปะ มันก็ไม่ได้แตกมากนะครับสำหรับ1080 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นกับเพื่อนไม่ได้เนี่ยตอนนี้จอผมน่าจะดำแล้วนะเพราะว่า อัดไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันภาพมันจะเล็กลงฮะทุกคนนะครับถ้าเราสมมติว่าใครคอมใครสเปคไม่แรงนะครับเราให้เราปรับเป็นต่ำๆนี้นะครับผม ปึ๊บเห็นปะแต่ว่าภาพมันจะแตกมากเลยนะครับเพราะว่าจอผมใหญ่ด้วยแหละ นะทุกคนดูเห็นปะ FPS อยู่ที่140นะครับผมประมาณ140แต่ว่าเอาใหม่ ผมจำกัดเฟรมไว้อะเดี๋ยวผมเพิ่มก่อน ชึบ เดี๋ยวเราปรับภาพต่ำสุดใหม่ดูนะ เอาละครับตอนนี้ FPS ก็คือ เท่าไหร่เอ่ยมองเห็นชัดกันไหม มองเห็นชัดกันไหมเท่าไหร่เท่าไหร่240นะครับผม200บวก200บวกเป็นยังไงล่ะอันนี้ก็คือถ้าถามว่าเล่นได้ไหมบอกเลยว่าคุณภาพเกมเป็นยังไงเอ่ยเห็นไหม ก็คืออันนี้คือปรับต่ำสุดนะสำหรับผมมันจอมันใหญ่มันเลยแบบแปลกๆหน่อยนะครับมันเลยทำให้ภาพแตกกว่าเดิมนะครับผมอ่านหรือว่าดีกว่าเดิมไม่แน่ใจสำหรับคนจอเล็กก็ใครไปลองทำก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมอ่ะ ดูครับก็คือถ้าถามว่าเล่นได้ไหมครับ เล่นได้เห็นไหมถ้าเกิดว่าใครคอมกากใช่ไหมครับเราเล่นได้ก็โอเคนะครับเห็นไหม สำหรับผมมันเล่นได้นะถ้าเกิดว่าคอมผมกากนะฮะแล้วก็ ปรับให้มันลื่นอ่ะแล้วมันภาพเป็นอย่างเงี้ยก็พอใช้ได้ครับมันไม่ได้แบบแตกเวอร์แบบ เวอร์มากนะครับสำหรับผมเวอร์ไหมก็เวอร์อยู่นะ <laughs> ก็เวอร์อยู่ไหมก็เวอร์อยู่นะถ้าไกลๆนี่มองเห็นอย่างกับขี้นะครับผม <laughs> แต่ถ้าได้เล่นกับเพื่อนก็โอเคนะครับผมหรือว่าใครที่เล่นคนเดียวก็ได้เล่นเกมได้ก็โอเคใช่ไหมอ่ะเอาละครับตอนนี้ก็เป็น original ของผมนะครับผม FPS อยู่ที่ประมาณ50นะครับผมมันก็ lag ๆหน่อยนะแต่ว่าผมโอเคอย่างนี้เพราะว่าผมชอบสลับจอนะครับผมเลยใช้ Blind Window นะครับผมอ่ะก็คือปรับต่ำสุดเลย FPS มันก็ไม่ได้มากอย่างที่อันนี้ก็คือมาระบายความหน่อยเนาะ ก็คือทุกคนเนี่ยที่เจอคลิปแรกไปเนี่ย มันคือสำหรับคนที่จอไม่ได้ใหญ่มากนะฮะใช้วิธีนั้นอาจจะโอเคขึ้นมาหน่อยเห็นไหมแต่ว่าของผมเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าจอผมแม่งโคตรใหญ่ถ้าว่าเกิดว่าผมปรับเป็น Blind Window เนี่ย มันดียังไงนะครับเพราะว่าผมสลับจอบ่อยนะครับชอบเข้าออกเข้าออกเข้าออกไปเล่นเฟซบ้าง Facebook บ้างอะไรประมาณนี้มันจะเสถียรถ้าเป็น full screen เนี่ยมันจะ lag ประมาณ2วิ3วิประมาณนี้ครับมันเลยแบบขัดหูขัดตาครับบางทีผมอยากเห็นภาพในเกมแล้วก็ใช้ YouTube ไปด้วยนะครับผมก็เลยตั้งเป็นเจ้านี่นะครับอ่ะ Windows ตรงกลางนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่จริงๆอันนี้ตอนคลิปแรกนะผมแนะนำคือให้ทุกคนเอาอันแรกหรืออันสองก็ได้นะแต่อันแรกเนี่ยก็ได้เพิ่ม FP มันจะเพิ่มความลื่นให้หน่อยหนึ่งฮะแต่ก็ไม่ได้มากนะไม่ได้มากมายเท่าไหร่สำหรับเดลต้านะแล้วก็เป็นแต่ว่าผมเลือกใช้นี้เพราะสับจอบ่อยอ่ะ ถามว่าตั้งค่าที่ผมแจกไปตอนรอบแรก มันดีไหมสำหรับผมนะมันดีไหมก็คือดีนะครับผมเพราะว่า เราเนี่ยต้องเกมเดลต้าผมทดสอบเรียบร้อยคือถ้าเราปรับภาพสูงหรือต่ำ maximum อะไรพวกนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยมันก็สมมติพื้นใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้ถ้าเราตั้งค่าเนี่ยสูงเนี่ยมันเห็นกระสุนตรงนี้ไหม ถ้าเราตั้งค่าสูงเนี่ยเราจะเห็นกระสุนเกลื่อนตรงนี้มากกว่าเดิมนะครับแล้วบางทีมันจะมีป้ายอะไรสะท้อนแสงอะไรอย่างนี้นะครับมันเลยทำให้เราแบบว่า ยิงยากขึ้นอะไรพวกนี้ได้นะ เราเลยต้องปรับต่ำแต่สิ่งที่จะทำให้ภาพชัดขึ้นสวยขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเนี่ยโดยที่เรา ปรับสูงเนี่ยมีแค่สิ่งเดียวที่ผมเจอมานะปรับภาพที่ผมแนะนำก็คือทุกอย่างเนี่ยเราไม่ต้องปรับสูงนะครับมันทำให้เกมกากลงไม่ใช่เกมกากลงเรายิงแย่ขึ้นนะครับก็คือมันใช้สายตามากขึ้นไม่ได้ยิงแย่นะมันคือใช้สายตามากขึ้น สำหรับ คนเล่นเก่งอ่ะคนเล่นเก่งนะครับถ้าเกิดว่าเราป ปรับสูงมันจะทำให้เราใช้สายตามากขึ้นปวดตาหนึ่งสำหรับคนที่ยิงกากเอ้ยสำหรับคนยิงเก่งนั่นแหละเปรียบเทียบคนยิงเก่งแล้วกัน ถ้าเราปรับสูงหมดก็ดีนะครับ ถ้ายิงได้แต่ว่าเปลืองสายตาภาพสวยก็จริง แต่ว่าเราปรับเป็น low หมดเลยนะครับ มันจะไม่เปลืองสายตา สิ่งกีดขวางจะน้อยลงเห็นไหม กระสุนปืนจะน้อยลงสมมตินะสมมติ เพราะว่าในเกมมันจะมีเอฟเฟกต์อะถ้าปรับสูงนะทุกคนดูมันจะมีของมากขึ้นนะครับ เราก็ให้เราปรับต่ำเลยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปเสียวิสัยทัศน์นะครับ เพราะบางทีอ่ะมันเปลืองสายตาแล้วก็มันหลอกตาเราด้วยอ่ะให้เราปรับ low หมดเลย สิ่งที่ถ้าใครคอมเทพโหดแล้วอยากได้ภาพดีแนะนำคือเจ้านี่ครับ Streaming 1 คือ Streaming อันที่ 2 คือ Shadow นะครับ ให้เราปรับพวกนี้ครับสองอันนี้สองอันนี้เนี่ยปรับภาพสูงแล้วมันภาพสวยจริง แล้วก็ไม่บังสายตาด้วยนะครับผมอ่ะก่อนที่จะจากกันไปนะก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามใครคอมเมนต์ไม่ดีเนี่ยก็มาชมกันคลิปดีก็ได้นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ